สวัสดีครับอยู่กับผมตี๋เล็กสายมันนะครับผม ในคลิปนี้ครับผมจะพามา ดูการเปลี่ยนโฉมของเจ้ายอดอัศวินกัน นะครับ ซึ่ง คลิปนี้ก็จะใช้มือถือเจ้า Oppo A5s ในการถ่ายทำนะครับมันก็จะสั่นๆหน่อย เพราะว่าตัวนี้มันไม่มีกันสั่นครับ ตอนนี้บังฝุ่นหน้าออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ นี่โฉมก่อนที่จะมีการ เปลี่ยนแปลง นะครับดูไว้ดีๆเสี่ยมอสคนขับยอดอัศวินครับกำลังดำเนินการ ถอดบังฝุ่นครับรายการแรก นี่ครับบังฝุ่นหน้าอยู่ตรงนี้แล้วครับ ชุดตรงชุดแต่งนะครับตอนนี้เราเบื่อแล้วเราจะถอดออกให้หมดนะครับเราจะทำแบบเดิมๆครับ ก็คอยดูกันว่าถอดมาแล้วมันจะ ดูได้หรือเปล่านะครับ ชุดข้างบนครับ ถอดออกให้หมด เราเบื่อแล้วครับ ใช้มานานแล้วเบื่อแล้ว เบื่อแล้วก็ถอดสิครับ ตามด้วยวอ นี่ พอแล้วเสี่ยมอสบอกเบื่อแล้วครับ ถอดเลยครับ ค่อยๆออกมาทีละชิ้นทีละชิ้นนะครับข้างบนนี่โหลนแล้วครับ รายการต่อไปครับ ขากระจก โอ้เปลี่ยนโฉมแล้วครับ เสี่ยมอสบอกตกใจเลยเฮ้ย นี่ครับ สภาพเหลืออยู่เท่านี้แหละตอนนี้ <laughs> เหลือแต่ท่ออันเดียวอยู่ข้างบน เชื่อมติดเอาไว้ครับ ตอนนี้แทบจะจำไม่ได้แล้วครับ ถ้าลอกสติกเกอร์ออกนี่จำไม่ได้แน่นอนเลย ปลายท่อที่เคยออกตรงนี้ก็หายไป แล้วครับ มาออกตรงนี้แทนครับ นี่ครับ เศษซากปรักหักพัง กองอยู่ตรงนี้หมดแล้ว ชุดวนนะครับ ชุดวนเนี่ยที่ดังๆเนี่ยตัดออกหมดแล้วครับ เสี่ยมอสบอกว่า เบื่อแล้วท่อดัง ชอบเดิมๆดีกว่า <laughs> ก็เลยจัดให้เลยครับ ตุ๊กตาก็ไม่อยากใส่แล้วครับ พอแล้วพี่ขี้เกียจถู ถอดเลยครับ นี่ครับ ถอดออกมาแล้วก็จะมากองอยู่ตรงนี้ครับ บริเวณเถียงนาน้อย ที่ยังสร้างไม่เสร็จ ข้างบนก็ไว้หมวกขากระจก เรียบร้อยครับสำหรับการถอดชุดตรงชุดแต่งออก แต่ครอบล้อคงไม่ถอดแล้วนะครับ เอาไว้อย่างนี้นะครับ รายการต่อไปก็ เสี่ยมอสก็จะทำการล้างนะครับ ก็หมดหน้าที่ สำหรับ ภารกิจนี้ เดี๋ยวผมรายการต่อไปนะครับ ก็จะไป เอาไฟเดิมมาใส่นะครับ ข้างบน4ดวง แล้วก็ขากระจก ชุดเดิมทั้งสองข้าง ไม่รู้อยู่ไหนละตอนนี้ขายไปหรือยังก็ไม่รู้ แทบจำไม่ได้เลยครับ อย่าตกใจนะครับขับผ่านใครที่เห็นสภาพนี้ อย่าตกใจครับ นี่เป็นช่วงเวลาเปลี่ยนแปลง เสี่ยมอสบอกว่าเบื่อแล้วครับ พอแล้วชุดแต่งชุดอะไร ถอด กองกันไว้นี่แหละ ส่วนรายการต่อไปเราจะไปไหนก็คอยติดตามชมตอนต่อไปครับ สวัสดีครับ